อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ทางฝั่งของอ่า พี ซี สองร้อยนะครับ อ่า รุ่นแปดนะครับ เอ็น วัน นะครับ อ่า เอ็น หนึ่ง นะครับ อืมนี่ก็กำลังทำการ อ่า slope นะครับ อ่า มาดูฝีมือกันนะครับ อ่า นี่ก็ถ้าประสบการณ์ผมว่าน่าจะ อ่า หลาย สิบปีนะครับ อ่า มาดูฝีมือกันนะครับ อ่า ว่าจะผ่านไหมนะครับ อืม น่า ได้อยู่นะครับ ที่เห็นอยู่ อ่า ที่เป็นรอยๆนะครับ อ่า เป็นของทางฝั่งของบุ้งกีนะครับ อ่า เป็นแผ่น เป็นร่องๆนะครับ อ่า ก็เลยดูออกมาไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เห็นเป็นเส้นๆนะครับ อ่า อ่า ถ้าเวลาปาดก็จะดูสวยนะครับ อ่า ถ้า slope ก็ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นเส้นๆนะครับ อืม โอ้ ยังไม่ อืม พอใจนะครับ อ่า ก็เลยกดไป รอบหนึ่งซ้ำ อืม อ่า ตอนนี้ก็น่าจะ อ่า พอใจนะครับกับฝีมือของแกนะครับ อ่า slope นะครับ ในการ slope อันนี้ก็กำลังถอยไปจุดเริ่มต้นนะครับ อ่า เพื่อทำความ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า ปาดให้เรียบนะครับ อ่า เหมือนผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่า นี่คนก็มาทอดแหกันนะครับ อ่า หาปลาอยู่นะครับ อ่า ปกติอยู่แล้วครับ อ่า ถ้ามีการลอกนะครับ อ่า จะมีคนนะครับ ชาวบ้านก็มาทอดแหจับปลากันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ตอนนี้ก็เห็นจังหวะของปลานะครับ มันก็ทอดไปเลยครับ อืม อ่า มาลุ้นกันนะครับ อ่า ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ผมถามอยู่เมื่อกี้ครับ อ่า แมคโครก็มาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ อ่า วันแรกก็ที่แมคโครลงมาก็ได้ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ปลานะครับ วันนี้ยังไม่ได้นะครับ อ่า มาลุ้นกันครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้รุ่นแปด เอ็น หนึ่ง นะครับ น่าจะใช้ เครื่องโคมัสุ หรือเปล่านะครับ อ่า หรือไม่ก็เครื่องขมิ้นอยู่นะครับ อ่า รุ่นแรกนะครับ ตัวแรก ถ้าเป็น อ่า เอ็ม ศูนย์ นะครับ อ่า ตัวท็อปก็ใช้เครื่องโคมัสุแล้วนะครับ กลับมาใช้เครื่องโคมัสุเดิมนะครับ อ่า เครื่องนี้เอ่อเหมือนเครื่องโคมัตสุเลยนะครับ ไม่ใช่เครื่องคัมมินนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ่า ผมแค่เดาๆอยู่นะครับ ถ้าใครรู้ก็อ่าช่วยคอมเมนต์มา ให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะรู้เหมือนกันนะครับ เห็นเขาว่าตัวนี้กินน้ำมันกว่ารุ่นเจ็ดนะครับอ่านี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การเร่งเครื่องอยู่อ่า ประมาณเท่าไหร่นะครับอ่าหกหรือว่าเจ็ดอ่าหรือว่าห้านะครับอ่าอยู่ที่คนใช้นะครับอ่าแล้วก็อยู่ที่โหมดด้วยนะครับในการใช้ทำงานนะครับอ่า ไม่ใช่อยู่ที่รุ่นอย่างเดียวนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ประมาณ กี่เมตรนะครับนี่สามสิบ หรือว่าห้าสิบเมตร โอ้เมื่อกี้ก็ลั่นเหมือนกันนะครับรวมอยู่นะครับ เวลาปาดเนี่ยครับโอ้ เวลา slope ครับเวลาวางครับโอ้ส่วนมากคนบอกว่าเราจะไม่ เนียนเท่าไหร่นะครับอืมต้องซ้ำๆกันนะครับอืม กะจังหวะอ่าทีเดียวไม่ได้นะครับบุ้งกีรวมนะอืม ถ้าจะให้สวยนะครับต้องบุ้งกีนิ่งๆนะครับอ่าไม่รวมนะครับ วางทีเดียวแล้วก็รูดทีเดียวเลยนะครับ อืม อันนี้ผมก็ไม่ขอพูดแล้วนะครับอ่าให้ดู ให้ฟังเสียงแล้วก็เสียงบุ้งกีครับ ตรงเต็งตรงเต็งนะครับ อ่าเห็นบอกว่าอ่าชาวบ้านบอกว่าฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมนะครับถ้า แกลอกครับ โอ้ดูนะครับ ท่อไฮดรอลิกนะครับอืมไฟเบอร์ครับอืมหัก งอเลยนะครับเบี้ยวนะครับ โอ้สุดจัดจริงๆครับ ท่าทางจะโหดเหมือนกันนะครับคนขับนะครับ ฝีมือก็ไม่เบาแน่นอนครับ โอ้ ฝีมือก็ถ้าผมก็น่าอืม ใช้ได้อยู่นะครับผ่านผ่านอยู่นะครับฝีมือครับเรียบร้อยดีครับ โอเคอยู่แล้วครับเท่านี้นะครับอ่า สวยอยู่สวยอยู่ เหลือนิดเดียวนะครับอ่าถึงหัวนู้นนะครับ ก็จะเสร็จครับฝั่งนู้น อ่าโอเคนะครับอ่าผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอ่าจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับอ่าดูจะดูว่ามีรถ มาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ของอาบาดีครับถ้ามีเพิ่มก็จะดีเลยนะครับจะได้มีหลายๆคันนะครับมีคลิป น่าสนใจหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับอ่าที่รับชมนะครับจนจบอย่าลืมกดไลค์นะครับอ่ากดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาแล้วนะครับ